อ้าว เดี๋ยวมาสอนวิธีฉีด กันนะครับ อ่า เปิดโปรแกรมที่เราโหลดมา นี่ครับ อ่า คลิกขวา Run Admin จากนั้นเปิด PB มันก็จะเป็นการ ถ้าหน้าต่างนี้หายไปแสดงว่าฉีดได้แล้วนะครับ นี่ครับ แสดงว่าฉีดสำเร็จแล้ว อ่า เข้ามารอ ยี่สิบ วินาที แปด นาที สี่สิบ จะสามารถเปิดอมตะได้นะครับ เลือกอาวุธหลักไว้ก่อน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ
มันได้เพียง
จากนั้น อ่า
โอเคเลย
ตอน สี่สิบ วิเปิดเปียอมตะ สองรอบ จะเป็นอมตะ แต่มีโอกาสโดนแบนสูง แนะนำโปร วี ไอ พี นี่ครับ กด เอฟ สอง ยิงได้ สักครู่ มันไม่ทะลุเหมือนโปรฟรี เอ้ย มัน มันไม่ทะลุเหมือนโปร วี ไอ พี นะครับ อย่าคิดว่าเขาทำแล้วจะโหด นี่ครับ โปรฟรี แต่มีโอกาสโดนแบนสูงมาก แนะนำช่องโปร วี ไอ พี ใช่ครับ โปรฟรีมีโอกาสโดนแบนสูงมาก โปร วี ไอ พี ไม่มีโอกาสโดนแบนเลยนะครับ นี่นะครับ ลิงก์โปรฟรีจะแจกไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ต้องไปสมัครสมาชิกที่เว็บก่อน จากนั้น เช่าโปรศูนย์ point จากนั้นจะมีลิงก์ดาวน์โหลดให้นะครับ ค่าสามสิบตายหนึ่ง ดูสิครับเทพไหมล่ะ อุ้ยจ่อนี่ครับตายเลย โอ้มีโอกาสโดนแบนสูงมาก แนะนำเช่า วี ไอ พี ราคา ห้าสิบบาท ใช้ได้ถึง เจ็ด วัน ไม่มีโอกาสโดนแบน เจ็ดสิบสามสิบแล้วครับ โอ้ อ่า ชนะแล้วครับ โปรฟรี มีโอกาสโดนแบนสูง แนะนำใช้โปร วี ไอ พี อ้าว สวัสดีเข้าห้องมา รอแค่ยี่สิบวิ ครับ ห้านาทีสิบแปด ประมาณหกนาทีก็ได้แล้วนะ เอ้ย ห้านาทีสิบแปด ประมาณสี่นาทีห้าสิบแปด ก็สามารถเสกอมตะได้นะครับ เปิดฟังก์ชันอื่นไปก่อน อ่า ครับ เปิดปิดสองรอบได้เลย เลือกอาวุธหลัก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นี่ครับ จากนั้น อ่า ล็อกเป้าไม่มี แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ กด เอฟ สอง ได้เลย จากนั้นนี่นะครับ อย่าคิดว่าจะโปรได้นะครับ นี่ นี่ครับ จะโหดแค่ไหนก็สู้ผมไม่ได้ อย่าคิดว่านำก่อนแล้วจะโหดนะครับ นี่ดูครับ อย่าคิดว่านำก่อนแล้วจะโหด แต่โปรฟรีไม่มีล็อกเป้าเหมือนโปรอมตะนะครับ นี่เดี๋ยวก็ตามทันครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนจะโปร ดังนั้นผมยอมไม่ได้ นี่นะครับ ผมยอมไม่ได้เด็ดขาด อีกฝั่งนึงโปร เพื่อเสรีภาพเราต้องโปรด้วย ใช่ครับ โปรนี้ดีหน่อย รอแค่ยี่สิบวิ ไม่ต้องรอหนึ่งนาทีเหมือนเมื่อก่อน ใช้ง่ายขึ้นนะครับ เกิดมาแล้วไม่ได้โหดเสมอไป อ่าแต่ยังไงโปร วี ไอ พี ก็โหดกว่านะครับ แนะนำเช่าโปร วี ไอ พี เพราะมีโอกาสโดนแบนแทบไม่มีเลยนะครับ แค่นี้เราก็จะจะชนะแล้ว ดูนี่นะครับ นี่ครับ ชนะแล้ว